อุ้ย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 สวยจัด โอ้ย อุ้ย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 ยังใหญ่ นั่นไงคันนู้นคันนู้นคันนู้นจมละจมจม เออ เออโอ้ยจมจมจมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
มันประกาศเขา
ไม่แหวกใต้นี่จิวอยู่อะ
ไม่อันเล็กก็มอมันแผ่นใหญ่แล้ว
นะ
ขุดไปเลยถอนหญ้าไปให้หมดแล้วแหละ
นั่นนั่นข้างใน เออ เข้าไปแล้ว เออ
อันนั้นจะบอลบอกที่เราบอกนี่บอกด้วย <laughs> บอกนี่บอกสิประตูใหญ่
มีแต่หมด
แค่นับนี่
สวัสดีครับทุกคน วันนี้พวกเราก็เหมือนเดิมนะครับ ล่องเรือมาตกปลาคันไม้ไผ่กันอีกแล้ว
ล่องเรือตกปลาไม่ใช่ล่องเรือหารักแท้นะคะทุกคน
ก็จุดนี้เป็นจุดแรกเลยนะครับ ก็เปิดคลิปเลย ก็มาดูกันว่าจุดนี้ มันจะมีตัวหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้จะเห็นพวกเราลงเรือบ่อยนะครับ เนื่องจากว่าด้านข้างมันไม่ค่อยมีที่ตกเท่าไหร่ แล้วบางจุดเราอยากจะไปตก เราก็ต้องใช้เรือนะครับ
แล้วก็ก่อนจะตกปลาทุกครั้งนะคะ ปันก็จะวัดระดับน้ำก่อนค่ะ เพราะหลายคนถามว่าใช้ทุ่นลอยหรือทุ่นจมนี่วัดแล้วได้ประมาณนี้ใช่ไหม แล้วระหว่างทุ่นกับน้ำเนี่ยปันก็จะเอาไว้ประมาณนี้ ก็จะลองตกดูว่าปลากินน้ำประมาณไหนนะคะ นี่ถือว่าลึกนะทุกคนเห็นไหมกับทุ่นอะนี่เอาระดับนี้นะคะ ก็ทำยังไงก็ได้ให้ทุ่นมันลอยค่ะทุกคนเพราะว่าเราตกทุ่นลอยไง
ใช่ แล้วประเด็นคือปลามันกินน้ำตื้นลึกเราก็บอกไม่ได้ครับเราก็ลองปรับไปเรื่อยๆ จนรู้ว่าปลามันกินในความลึกระดับไหน ก็มารอชมกันครับหมวกจะเปิดอุ้ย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 โอ้โอ้จมใกล้เรือเลยครับ
อุ้ยใช่ค่ะใช่ค่ะ
อุ้ยระวัง
ตกเลย
ถุงมือถุงมือระวังนะมีถุงมือเปล่า
ยังไม่ได้ใส่เลยทุกคนก็คือเปิดประเดิมตัวแรกมา เอ้ยนี่จม
เฮ้ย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 ลากลากลากอุ้ยไม่ทัน
จมจมจม หลุดเลย
หลุดเหรอ
เออ
อ้าวเอามาเอามาครับ ยังได้ตัวนี้ยังได้อยู่ มาแล้วครับเปิดประเดิมตัวแรกนะครับผม
อันนี้ต่อ
ฮะต่อจมแล้วอ่ะหุยอะไรเนี่ย
ต่อใกล้ๆเลย
เออ จมจมจมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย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 โอ้ย
ยังไม่ทันได้เกี่ยวเหยื่อตัวที่สองเลยทุกคน ว้าว ไซส์ใหญ่มาก
ใหญ่ด้วยนะ
ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว จะตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจมจมจมเอ้ยอู้อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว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 โอ้ย เป็นไงครับ
ก็คือไซส์ใหญ่มาก
ไซส์ใหญ่จริงกินใกล้เรือ
นี่อ้วนมาก
ประเด็นคือไม่ได้กินใกล้เรือหรอกลมมันตีทุ่นมา เฮ้ยจมแล้วขนุนจมจิ๋วจมปิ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 มอุ้ยไม่ทัน
อุ้ยไม่ทันนะ
โหเอาไหมเอาไหมเอาไหม ไกลๆก็เพื่อมีลงมาบ้างเฮ้ยจอดละจอดละจอดละคันนี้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 เออนั่นแหละ
โห ใกล้จัดอะ
ระวังระวัง ระวัง นั่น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 ไง
ใกล้จัดอะตะก้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอือ
บางทีเบ็ดมันใกล้เกินไปก็กาจังหวะมันไม่ถูกอะ
ใช่
แล้วเบ็ดไหลขนาด เฮ้ยต่อเลยเฮ้ยใช่ใช่ใช่ ใช่ป่าวะ
อะไร ต่อเหรอ
ใช่ เนี่ย ไม่ใช่ เฮ้ยเร็ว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 
เอาจม อุ้ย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 
ไวมาก วันนี้กล้องกับปั่นนี่อยู่ใกล้กันมากไม่รู้ว่ามุมกล้องจะสวยหรือเปล่า ตก
อุ้ย สวยนะ จังหวะสวยๆนี่จัดได้เลย นั่นไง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 เออ โหลากติดเรือ เอาคันนี้มาใกล้ๆครับ ตึ๊บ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  อุ้ยสวย โอ้ โอ้ยน้ำกระเด็นเข้ากล้องเลยนะฮะ ออกจากมัวๆนิดนึง
นี่ค่ะทุกคนใส่สวยๆเลย
ไอ้คันนึงคันนึงกำลังจะเก็บโอ้ย โอ้ยหลุดไปแล้วนะครับหนึ่งตัว เดี๋ยวมารอชมใหม่ครับว่ามันจะยังอยู่อีกหรือเปล่า เฮ้ยจมแล้วมันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว โอ้
ไวมาก ก็คือตัวเนี้ยกินเหยื่อปันไป3ตัวแล้วแต่ปันดึงไม่โดน มันก็เลยเฟ้นไปปุ๊บมันก็เอาต่อเลย
น้ำกระเด็นใส่กล้องอีกแล้ว อุ้ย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  ยังใหญ่
อะไรขนาดนั้น อืม ดีเลย วุ่นวายมาก
โอ้ยโขงจัดโขงจัดโขงจัด อุ้ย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 สวยจัด โอ้ย
มันก็คือปลากินใต้เรือ
เออไกลๆไม่กินนะฮะกินติดเรือ
ติดเรือมาก
เดี๋ยวลองย้อนใหม่เลย นู่นนะครับไกลๆไม่กินเลย มากินตรงนี้แหละ
เฮ้ยต่อ
เอ้ยตอดเนี่ยจบแล้วเนี่ย
แป๊บนึง
เร็วนานแล้ว เออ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  โอ้ยน้ำใสนี้เห็นทุ่นจมเลยนะครับ จมคาเลยอะ เอาแล้ว ตึบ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  กำลังพาไปอยู่นะ
นี่คันนี้คันนี้
เอาคันนี้ก่อนคันนี้ก่อน ตึบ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  ไม่อยู่
โอ้ไม่มีแล้วเพราะปันกวนมัน
เออเอาคันนี้ อยู่เปล่า หมดแล้วแหละมั้ง นิ่งไปแล้วเออยังอยู่ยังอยู่ เออยังอยู่ครับยังอยู่
แล้วมันก็เป็นไซส์ใหญ่ด้วยไง
ใช่
แล้วมันก็ค่อยๆกินไง
กินเบาด้วยนะ
ก็เลยต้องปล่อยเขาไป รอทุ่นจม
ฮะ จะปล่อยเข้าไปเหรอ
แล้วไม่ถึงเราทุ่นจม
อ๋ออ๋ออ๋อ
เราทุ่นจม นี่ รู้สึกว่าทางนี้ไซส์ใหญ่กว่าไป
ข้างนอกไซส์ใหญ่กว่า
ใช่
กินน้ำลึกอะ
นี่ค่ะ
แต่นานๆจะมาทีนะครับ
ใช่อ่ะเป็นเพราะว่าน้ำลึก ตรงเนี้ยน้ำไม่ลึกนะคะ
มาบ่อยแต่ไม่ลึก แล้วก็ตัวไม่ใหญ่
แล้วก็หลุดบ่อย
หลุดบ่อย
ไหนก่อนวะ ข้างในก่อนดิ เอาไม่จมเลย
นู่นนู่นนู่นจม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 
ก็คันนี้ได้ก่อนนะคะทุกคน ส่วนคันนี้ ยังไม่เห็น
เงียบอยู่ เมื่อกี้ตอบเหมือนกันแต่เงียบไปแล้ว จุ๊บจุ๊บ
มากินใกล้เรืออีกแล้วอะทุกคน เนี่ยตรงนี้เลยอะเนาะ ตอนนี้ปันก็ย้ายที่แล้วนะคะ เป็น2จุดแล้ว แต่จุดเนี้ยปันต้องตื้อไปพักใหญ่เลยอะ เพราะเรากลัวว่าถ้าย้ายต่อไปอะเดี๋ยวมันจะไม่กินอีก ก็ต้องใช้เวลาตื้อนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าอีกพักนึงถ้ามันไม่เข้าอีกเลยอะเดี๋ยวปันก็จะย้ายอีกแล้ว ต้องย้ายไปเรื่อยๆค่ะ
ตรงนี้แหละ
โยนเบ็ดไปต้องไกลปลามากินใต้เรือ มีจมด้วย นี่ได้แล้ว
ตัวนี้เอง ที่จะพาเข้ากอ
ตอนแรกก็นึกว่าตัวเล็กนะคะ เพราะว่ามันจะพาเข้าข้างตะลิ่งอย่างเดียวเลย ตะลิ่งแบบตะลิ่งสุดๆเลย
เงียบไปแล้ว เอ๊ะ กระตุกกินคามือเลย ตึกตึกตึก เห็นไหมเห็นไหม ปิ้มแล้ว เออ
อุ้ย หลุดพอดีเลย
อะไร เกือบแล้ว เกือบแล้ว
หลุดในไอ้สวิงอะดีนะที่มีสวิงเนี่ย
นั่นไงคันนู้นคันนู้นคันนู้นจมแล้วจมจม เออ เออ โหย กินข้าวสวิงพอดีเลย
อะไร วิ่งเข้าสวิงได้ไงคนรับมันเก่งอะ
ปลามันกิ้งเข้าไปหาสวิงไง
โอ้มันอยู่ที่คนรับ
ไซส์ดีด้วยไซส์ดีด้วย
สวยเลยอะ ต้องจับแน่นๆนะคะ เดี๋ยวหลุดเอา นี่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ขอเถอะเดี๋ยวหลุด
ปลาที่ชอบอยู่ติดตลิ่งเนาะ
ได้เลยหรือเปล่าไม่รู้ ว่าแม่ปันก็ได้ปลาช่อนเราไม่ได้เลย
ก็ได้เหรอ
เขาได้2ตัวไง
นึกว่าหลุด
ปลาช่อนได้ แล้วก็หลุดไปตัวหนึ่งปลาช่อนอ่ะ
อ๋อ
อื้อหือยังออกจะสวยแล้วไม่กิน
สวยจัดเลยอะ เอาแล้ว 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 โอ้
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย สู้จัด สู้จัด โอ้ย อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ขึ้นมาดีๆ เออ เออ เอามา เออ
โห นี่ค่ะทุกคน ไซส์แบบไม่ธรรมดานะ ดูดิ ดูมือมันดิ กำไม่ได้เลยอะ
ไซส์นี่เต็มไม้เต็มมือตลอดนะครับ
อืม เฮ้ย นี่ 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 อุ้ย ไซส์ใหญ่ โอ้โห
โอ้โห นานๆ จะมาที
ไซส์ใหญ่มาก
ไซส์ไม่ใช่เล่น
นี่ อุ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวจับปลาก่อนนะ ใช้ผ้าจับ เชฟ
เนี่ย จุดนี้คือจุดน้ำลึกนะครับ ที่มันกิน ไซส์ก็จะสวยหน่อย แต่ก็ห่างตัวแล้วนะครับ เงียบไปละ นี่ก็พักหนึ่งกว่าจะมา
ซื้อมาเลยอะเนาะ ปันกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วนี่คือไซส์ปลาที่ปันได้ค่ะ ก็คือปันได้ไซส์สวยมากเลยนะคะเนี่ย ไซส์ฝ่ามือปันเลยอะเนี่ย เห็นไหมเนี่ยทุกคน มันสวยมากจริงๆ นะ กว้างมากเลยนะคะ นี่ ก็วันนี้ปันก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันปันกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ